สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี่สามารถกดติดตามกดทัศน์เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลกลับมาเตะกันเยอะมากไม่พลาดเชียร์บอลไปกับเรานะย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนหรือว่าต่อบินเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะสนใจสามารถคลิกใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้เลยนะครับเราจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนี ชาเก้ศูนย์สี่เปิดบ้านพบแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะคู่นี้ถือว่าโซนท้ายตารางมาเจอกันนะเจ้าบ้านอันดับสิบแปดทีมเยือนอันดับเจ็ดราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อป้อป้อ ผลงานเจอกันมาเนี่ยชาเก้ชนะเกมเดียวเบอร์ลินชนะไปสามเกมนะดูแลทีมเยือนดูดีกว่านะครับ ผลงานชาเก้ สิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สองชนะสองแล้วก็เสมอเยอะ เสมอไปหกเกมบวกดีด้วยสิบเกมหลังล่าสุดนี้บวกไปแปดเกมนะแต่สองเกมหลังเสียหมดเลยนะครับชาเก้ถือว่าบวกดีนะเย่าเยือน ชาเก้ในบ้านสิบเกมหลังเก็บใช้ได้เกมเดียวเองเสมอสี่แพ้ไปสี่บวกไปสี่เกม เสียสี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบอยู่นะก็เชียร์ได้นะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้า บวกไปห้าเกมเสียไปห้าเกมก็ห้าสิบ ห้าสิบนะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะฮะเกมเยือนสิบเกมหลังมีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหกเกมสิบเกมหลังบวกสามเกมเองแล้วก็เสียไปหกเกมนะตัวเลขไม่ค่อยดีนะครับฟอร์มก็ถือว่าส่งๆนะ มองแล้วชาเก้ช่วงหลังแม่งบวกดีไว้เป็นบอลลองทำตังค์ได้ดีนะใครต่อให้ลองได้มั้งคู่นี้นะ ราคาเปิดมาชาเก้ต่อปปได้เต็มอ่ะอยู่แฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งจุดแปดเจ็ด เออคู่นี้น่าลองนะ หรือว่าถ้าใครชอบชาเก้ในบ้านราคาเสมอก็มี หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ อยู่แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สองจุดสองสาม ผมมองว่าคู่นี้มันใกล้เคียงสูสีกันนะ เอาว่าผมลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินปปแล้วกันมีโอกาสจบเสมอสูงเชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมเยือนได้เลยฮะส่วนคู่ที่สองจะไปที่อิตาลีเซเรียบีนะครับเป็นโมเดน่าเปิดบ้านพบปาม่านะครับเจ้าบ้านโมเดน่าอันดับสิบปาม่าอันดับเจ็ดถือว่าอันดับคะแนนใกล้เคียงนะแต่ปาม่าต่อปปนะวันนี้นะฮะหกเกมหลังเจอกันมาก็สูสีแหละเสมอกันเยอะสี่เกมนะแล้วก็ชนะคนละหนึ่งเกมเองผลงานของโบเนน่าสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ฟอร์มใช้ได้เลยแล้วก็บวกไปสี่เกมเสมอหนึ่งเสียไปห้านะครับอัตราการบวกก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนโมเดน่าในบ้านสิบเกมหลังในบ้านดูดีหน่อยนะครับชนะไปสามเสมอห้าแพ้สองเกมเท่านั้นนะฮะ แต่ในบ้านนะบวกสามเกมเองเสมอหนึ่งแล้วก็เสียไปถึงหกเกมนะตัวเลขไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนปาม่า สิบเกมหลังล่าสุดเย่าเยือนชนะห้าเสมอสองแพ้สามอุนิฟอร์มดีนะเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับบวกดีด้วยบวกไปห้าเกมเสมอหนึ่งเสียสี่เกมเองตัวเลขดีนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปาม่าเกมเยือนสิบเกมหลังก็มีชนะสี่เสมอสามแพ้สามเกมนะฮะ บวกไปแล้วห้าเกมเสมอสองเสียสามเกมตัวเลขดีกว่าปาม่านะอัตราการบวกสูงเลย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะช่วงนี้นะผมว่าถ้ามีราคาเสมอเชียร์ปาม่าดีกว่า ราคาเปิดมาเจ้าบ้านอ๋อลองปปนะได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า อยู่ปาม่า สองจุดหนึ่ง ราคาเสมอปาม่ามี อยู่ปาม่าเสมอ หนึ่งจุดเจ็ดหก ครับผมว่าราคานี้สวยนะมีโอกาสที่เสมอก็สูงแต่ถ้าคิดว่าใครชนะผมมองว่าปาม่าตัวเลขดีมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าเชียร์ปาม่าได้ครับทีเด็ดสองคู่วันนี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตัวนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนไม่พลาดเลยนะฮะติดขัดประการใดสามารถสอบถามแอดมินเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยสวัสดีครับ
Anything. All it takes is some time and some